ของพ่อกันนะครับ แม่ตุ่มคำ มูลคำนะครับ บ้านสวนดอก 100 บาทนะครับ ครอบครัวของคุณพ่อตัน คุณแม่ตุ่มคำ มูลคำนะครับ บ้านสวนดอก 100 บาทนะครับ ครอบครัวของร้อยตรีพนม เนตรทิพย์นะครับ ส อบจ. น่านนะครับ อำเภอปัว เขต 3 1,000 บาท ครอบครัวของร้อยตรีพนม เนตรทิพย์นะครับ ส อบจ. น่าน อำเภอปัว เขต 3 นะครับ ท่านก็ได้เป็นรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านนะครับ ก็ได้ร่วมบริจาค 1,000 บาทนะครับ ครอบครัวของคุณสุวิทย์ คุณสมหมาย 500 บาทนะครับ ครอบครัวของร้อยโทธนกร วงศ์ใจยุทธนะครับ คุณแม่วันจุลี วงศ์ใจยุทธนะครับ เจ้าของตลาดศาลายานะครับ
ตำนานเล่าขานสืบมา 12 ปันนาแคว้น เวียงเก่า ย้ายมาแปด
แล้วก็มีคณะกลุ่มแม่บ้านบ้านเก็ดนะครับ วันนี้ก็มีโรงทานนะครับ โรงทานของคณะกลุ่มแม่บ้านบ้านเก็ดนะครับ แกงเขียวหวานนะครับ แกงเขียวหวาน 4,295 บาทนะครับ คณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนวรนครนะครับ ผ้าไตรหนึ่งไตรนะครับ แล้วก็ปัจจัย 4,295 บาทนะครับ 4,295 บาท นี้เป็นของคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากร นักเรียนโรงเรียนวรนครนะครับ จำนวนปัจจัย 4,295 บาทครับ โรงเรียนวรนครก็นำโดยท่านผู้อำนวยการนันทรัตน์ สมมุตินะครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวรนครนะครับ ท่านผู้อำนวยการนันทรัตน์ สมมุตินะครับ นำคณะครูบุคลากรของโรงเรียนวรนครนะครับ ก็ได้เป็นเจ้าภาพ ร่วมเป็นเจ้าภาพบุญกฐินในการครั้งนี้ ปัจจัย 4,295 บาทนะครับ แล้วก็ผ้าไตรอีกหนึ่งไตรนะครับ ทางคณะศรัทธาวัดภูเก็ตต้องขอกราบขอบคุณคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรของโรงเรียนวรนคร และนักเรียนโรงเรียนวรนครเป็นอย่างสูงครับ แล้วก็ครอบครัวของคุณแม่เนียน ลือยศนะครับ บ้านหัวดอย 200 บาทนะครับ ครอบครัวของคุณแม่เนียน ลือยศนะครับ บ้านหัวดอยนะครับ 200 บาทนะครับ แล้วก็ ครับ คณะครอบครัวของคุณแม่สังวาลย์ มูลคำนะครับ บ้านตีนตก ครับ คุณแม่สังวาลย์ มูลคำ บ้านตีนตกนะครับ 1,000 บาทนะครับ บ้านเราก็จะเรียกท่านว่าแม่ตอก แม่ตอก ครับ คุณแม่สังนะครับ 1,500 บาทนะครับ ของคุณแม่ครอบครัวของนะครับ 300 บาทนะครับ บ้านตีนตกนะครับ อันนี้ก็เป็นคณะศรัทธาที่ร่วมทำบุญในการทอดกฐินของคณะศรัทธาบ้านเกตในวันนี้นะครับ เป็นครอบครัวของคุณแม่สังวาลย์ มูลคำ บ้านตีนตก 1,500 บาทนะครับ ครอบครัวของคุณพ่อฝ้าย คุณแม่ปราณี ใหม่น้อย 300 บาท ครอบครัวของคุณแม่เนียน ลือยศ บ้านหัวดอยนะครับ 200 บาท แล้วก็ทางคณะศรัทธาวัดภูเก็ตก็ได้รับบริจาคจากคุณจุฑามาศ ก้านใจนะครับ คุณจุฑามาศ ก้านใจ มาจากกรุงเทพมหานคร นะครับ 200 บาทนะครับ คุณแม่ คุณจุฑามาศ ก้านใจนะครับ ก็ทำบุญวันเกิดวันนี้ด้วยนะครับ ก็มาจากกรุงเทพมหานครนะครับ ก็เป็นนักท่องเที่ยวที่ได้มาเที่ยวกราบสักการะองค์พระประธานในวัดภูเก็ตของเรานะครับ ก็ร่วมทำบุญในบุญกฐินในวันนี้ 200 บาทนะครับ ท่านมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ และก็ได้ท่องเที่ยวด้วยความสนุกนะครับ ไปที่ใดก็ขอให้ท่านปลอดภัยและโชคดีนะครับ ทางคณะศรัทธาวัดภูเก็ตก็ต้องขอขอบคุณครับ